ใครที่ติดตามข่าวสารการลงทุนนะคะ เชื่อว่าน่าจะต้องเคยสงสัยกันมาบ้างค่ะ ว่าการประชุม FED เนี่ยมันคืออะไรนะคะสำคัญแค่ไหนทำไมเราถึงต้องตื่นตัวกับการประชุม FED ในแต่ละครั้งด้วย แล้วในหนึ่งปีเนี่ยมันจะจัดสักกี่ครั้งกันนะคะ มาทำความรู้จักกันในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ฟ้ายาดานะคะ และนี่ก็คือรายการ Pocket Money รายการความรู้การเงินพกพาง่าย ไซส์มินิ FED นะคะ เป็นชื่อเรียกย่อมาจาก Federal Reserve นะคะ หรือว่าธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะ มีหน้าที่เป็นผู้ที่จะดูแลในเรื่องของเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกานะคะ แล้วก็มีอำนาจในการกำหนดนโยบายการเงินของสหรัฐอเมริกาด้วยค่ะฟังแบบนี้อาจจะดูไกลตัวนะคะ แต่ว่าแท้ที่จริงแล้วผลกระทบของการดำเนินนโยบายของ FED เนี่ยมันก็อยู่ใกล้ตัวกับชาวอเมริกันมากกว่าที่คิดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเวลาที่เราเนี่ยไปช้อปปิ้งในซูเปอร์มาร์เก็ต การเติมน้ำมันนะคะ หรือว่าการจ่ายค่าเช่าก็ตาม ราคาของสินค้าแล้วก็บริการที่เห็นนะคะ แท้ที่จริงแล้วก็เป็นผลพวงจากการดำเนินนโยบายของ FED ทั้งสิ้นเลยค่ะเพราะเมื่อเศรษฐกิจเสื่องซึมนะคะ มีการลดราคาสินค้าบริการลงมาเท่าไหร่ก็ยังไม่มีใครพร้อมใจออกมาบริโภคหรือว่าจับจ่ายใช้สอยนะคะ ในกรณีแบบนี้เนี่ย FED เขาก็อาจจะมีการกำหนดในการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงค่ะ ก็จะส่งผลให้ผู้คนนะคะ กล้าที่จะกู้ยืมเงินมากขึ้น แล้วก็กล้าที่จะออกมาจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นกลับกันนะคะ ถ้าหากว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันเริ่มจะร้อนแรงจนเกินไป ราคาสินค้าบริการพุ่งจนเอาไม่อยู่แล้วนะคะ แบบนี้เนี่ยทาง FED ก็อาจจะมีการออกนโยบายด้วยการขึ้นดอกเบี้ยนโยบายค่ะ แบบนี้นะคะก็จะทำให้ต้นทุนในการกู้ยืมเงินเพื่อที่จะออกมาทำธุรกิจเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นนะคะ ผู้คนก็อาจจะต้องคิดให้มากขึ้นก่อนที่จะกู้ยืมเงินจากธนาคาร หรือว่าคิดให้มากขึ้นก่อนที่จะช้อปปิ้งนั่นเองค่ะในฝั่งของนักลงทุนนะคะ การขึ้นหรือว่าการลดดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลต่อความน่าสนใจในการลงทุนในตลาดการลงทุนได้ค่ะ อย่างช่วงที่มีการเพิ่มดอกเบี้ยนโยบายนะคะ ก็จะส่งผลให้พันธบัตรหรือว่าตราสารหนี้ออกใหม่เนี่ยมีแนวโน้มที่จะให้ดอกเบี้ยที่สูงขึ้นนะคะ แบบนี้นะคะก็จะส่งผลให้ในฝั่งของผู้ลงทุนเนี่ยอาจจะมองได้ว่าการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงมันอาจจะไม่ค่อยคุ้มค่ากับความเสี่ยงสักเท่าไหร่แล้ว ก็ส่งผลให้อาจจะมีการเทขายนะคะ การลงทุนในตลาดหุ้นได้ค่ะสำหรับนักลงทุนต่างประเทศอย่างเช่นคนไทยอย่างเรานะคะ ที่จำเป็นจะต้องติดตามการประชุมของ FED ด้วยเนี่ยก็เป็นเพราะว่าในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ เราก็ได้มองเห็นว่าประเทศเขาเนี่ยเป็นประเทศมหาอำนาจ แล้วก็มีความมั่นคงทางเศรษฐกิจที่มากกว่าประเทศอื่นๆ ดังนั้นเมื่อสหรัฐอเมริกานะคะ มีการประกาศเพิ่มดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยก็ส่งผลให้การถือครองพันธบัตรของสหรัฐอเมริกาอาจจะมีความน่าสนใจมากขึ้น เมื่อเทียบกับการถือครองพันธบัตรในประเทศอื่น การเทขายสินทรัพย์การลงทุนในประเทศไทยนะคะ เพื่อที่จะกลับไปเข้าลงทุนสินทรัพย์การลงทุนที่สหรัฐอเมริกา ก็เป็นเรื่องที่สามารถเกิดขึ้นได้ นอกจากนี้นะคะ การที่นักลงทุนเนี่ยหันไปสนใจการลงทุนในสหรัฐอเมริกา พร้อมๆกันแบบนี้นะคะ ก็อาจจะส่งผลให้สกุลเงินของประเทศอื่นเนี่ยมันอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐได้ด้วยเช่นกันค่ะการประชุมของ FED ที่จะมีผลต่อการกำหนดดอกเบี้ยนโยบายนะคะ จึงอยู่ในสายตาของนานาประเทศทั่วโลกเลยค่ะ โดยการประชุมที่ว่านี้นะคะ แท้ที่จริงแล้วก็เป็นการประชุมของคณะกรรมการ เอฟ โอ เอ็ม ซี ซึ่งจะประกอบไปด้วยสมาชิกจำนวน สิบสอง ท่านค่ะโดย เจ็ด ท่านนะคะก็จะมาจากสภาผู้ว่าการ แล้วก็ หนึ่ง ท่านนะคะก็คือจะเป็นผู้ว่าการธนาคารกลางนิวยอร์ก แล้วก็อีก สี่ ท่านนะคะก็จะหมุนเวียนกันมานะคะ จากผู้ว่าการธนาคารกลางในอีก สิบเอ็ด เขตที่เหลือค่ะ อย่างในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะก็จะมีคุณเจอโรมพาวเวลค่ะ ซึ่งนับว่าเป็นสมาชิกนะคะของสภาผู้ว่าการ แล้วก็ยังคงเป็นผู้ที่ดำรงตำแหน่งประธาน เอฟ โอ เอ็ม ซี ด้วยแล้วก็จะมีคุณจอห์นวิลเลียมส์นะคะ ซึ่งเป็นผู้ว่าการธนาคารกลางนิวยอร์กนะคะ แล้วก็ดำรงตำแหน่งในฐานะรองประธาน เอฟ โอ เอ็ม ซี โดยความถี่ของการจัดประชุมนะคะ ก็จะอยู่ที่ปีละ แปด ครั้งค่ะ ซึ่งเท่ากับการที่นักลงทุนนะคะ จะต้องคอยลุ้นผลการดำเนินงานในการกำหนดนโยบายการเงินของสหรัฐนะคะ ปีละ แปด ครั้งเช่นกัน นอกจากนี้นะคะ ในที่ประชุม FED เนี่ยคณะกรรมการแต่ละท่านนะคะ รวมถึงสมาชิกสำรองอีก ห้า ท่าน ก็จะมีอำนาจอิสระเลยค่ะ ในการที่จะแสดงความคิดเห็นนะคะ ว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายของสหรัฐ ควรจะต้องกำหนดเอาไว้ในอัตราเท่าไหร่ จึงได้มีการบันทึกนะคะ ความเห็นของคณะกรรมการแต่ละท่านเอาไว้ในรูปแบบของ Dot Plot นะคะ เพื่อให้เห็นภาพรวมค่ะของความเห็นของคณะกรรมการแต่ละท่าน ซึ่ง Dot Plot ที่ว่านี้นะคะ ก็อาจจะถูกนำมาใช้ในการประเมินสถานการณ์ทางเศรษฐกิจในอนาคตของสหรัฐอเมริกาได้และโดยทั่วไปแล้วนะคะ อัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ได้มีการนำมาประกาศใช้จริงเนี่ยก็มักจะเป็นไปตามค่าเฉลี่ยของตัวเลขที่คณะกรรมการแต่ละท่านเขาได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้อีกด้วยค่ะ แล้วพบกับรายการ Pocket Money รายการความรู้การเงินพกพาง่ายไซส์มินิได้ใน อี พี ต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ